สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋าวันนี้ Farang Fang Kong จะพาพ่อแม่พี่น้องมา เฮ็ดแกงหน่อไม้เนาะจ้าเนาะหน่อไม้ที่ Farang Fang Kong ไปเอามามื้อนี่ล่ะจ้ะจะพามาเบิ่งว่า Farang Fang Kong เอามาแกงแบบใดเฮ็ดแบบใดจิแซ่บบ่เนาะจ้าเนาะไปตามไปเบิ่งนำ Farang Fang Kong เลยจ้าไปเลย ไปแกงจะแกง นี่ นี่มาอีกละ หน่องามๆ นี่จ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋าหน่อไม้ที่เราได้มาเราจะมาปอกแกงเด้อจ้าเบิง หน่อใหญ่ใหญ่งามๆนี่จ้ะ มีหลายพันธุ์พันธุ์น้อยพันธุ์ใหญ่จ้ะ ทุกเทื่อนั่นเป็นพันธุ์มัน น้อยที่ Farang Fang Kong เอาจ้ะมื้อนี้พันธุ์ใหญ่เลยจ้ะนี่ แกงสดๆเด้อจ้าวันนี้ได้อันนั้นมา วันนี้ได้ผักอีตู่มาจ้า บ่แข็งเด้อจ้าเป็นอันหน่อไม้คือบ้านเฮาล่ะ อ่อนๆ แกงแซ่บคือกันจ้ะ มีหลายที่อยู่จ้ะที่จะเอาหน่อไม้น่ะ มันก็ เป็นรั้วบ้านเขาหรือว่ารั้วตามสาธารณะนั่นล่ะจ้ะแต่ว่า เฮาก็เอาบ่ให้คนเห็นนั่นล่ะจ้ะ ผู้ใดเอาก็คือกันหมดจ้ะ เพราะว่าเฮาบ่ได้ปลูกเองเฮาก็ บ่ได้เก็บสบายสบายคันผู้ใดมีที่ของเจ้าของเองปลูกในบ้านเจ้าของเองหั่นก็ บ่ต้องย้านไผจ้ะเก็บเอาเลยแบบนั้น ถ้าสิไปเก็บนำอัน สวนสาธารณะนำทางนำหยังซี้มันก็ต้อง แอบเอาล่ะจ้ะบ่ให้คนเห็น เขาปลูกไว้โชว์ไว้เบิ่งแต่ว่าเขาก็ตัดทิ้งคือเก่าจ้ะ มันหลายเขาก็ตัดทิ้งหั้นนะ เด้ เขาก็สิบ่ได้เอาไว้ให้มันนั่น ยาวเบิดเดะจ้ะ อันใดออกมาข้างนอกก็ตัดทิ้งคือกัน หน่องามเนาะ มื้อนี้ Farang Fang Kong สิแกงใส่อันนั้น แกงใส่เห็ดผึ้งหวานเด้อจ้า เห็ดผึ้งหวานของเรามีแต่ดอกงามๆ เข้าอันปารีสได้ผักอีตู่มาพร้อม ผักอีตู่ก็เหลืออยู่อันถุงเดียวจ้ามื้อนี้ พอดีไปพ้อ ได้ผักอีตู่มาด้วย แต่ว่ายานางใช้เป็นยานางกระป๋องจ้ะ Farang Fang Kong ใช้เป็นกระป๋อง ที่ปอกก็จะปอกแบบนี้แหละจ้ะ ปอกคือกันกับบ้านเฮานั่นแหละ บางคนเพิ่นก็อยากเห็นว่ามันเป็นจั่งใดเนาะจ้ะ ว่ามันเป็นหน่อไม้คือบ้านเฮาบ่แท้บ่ ลางคนเพิ่นก็นึกว่ามันบ่แม่นหน่อไม้คือบ้านเฮา มันคล้ายซื่อๆ อันนี้ก็คือเลยจ้ะ อันเดะ ปอกออกมาก็คือเลยล่ะจ้ะ ไปเอาก็ไปเอาได้เทื่อละแกงนี่ล่ะจ้ะ บ่เอาหลายดอก อยากก็ไปเอาใหม่จ้ะ Farang Fang Kong ก็เอามายามใดก็แกงอยู่จ้ะ หังบ่ได้ถ่ายคลิปให้เบิ่ง บางคนเพิ่นก็อยากเห็นเอามาแล้วคือบ่แกงบ่หยังจ้ะ มื้อนี้ Farang Fang Kong เลยจะมาแกงให้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะ นี่จ้ะ หน่อไม้ของเฮาล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะ นี่เด้เห็ดอันนั้น เห็ดผึ้งหวานที่ Farang Fang Kong ไปเก็บมาน่ะจ้ะ นี่เด้ นี่ ละลายน้ำแข็งแล้วละจ้ะ ดอกงามบ่จ้ะ ดอกยังสวยยังงามอยู่เด้ Farang Fang Kong เอาเข้าช่องแข็งเป็นแบบนี้เลยจ้ะ เอาเข้าเป็นดอกเป็นดอกไว้แบบนี้เลย บ่ได้อันต้มเด้อจ้ะ สดๆเลยจ้ะ นี่ดอกสดๆ เอาเข้าตู้แข็งไว้สดๆแบบนี้เลยจ้ะ เอาออกมาเพิ่นก็จะเป็นดอกงามคือเก่าจ้ะ เห็นเด้ พอไปถืกน้ำก็จะแข็งอันตั้นคืนงามคือเก่า แซ่บจ้ะ เห็นเด้ บ่ได้ลวกบ่ได้หยังเลยจ้ะ เข้าเป็นดอกแบบนี้ เพราะว่า Farang Fang Kong มีตู้แช่แข็งสองตู้บักใหญ่ๆ เอามาไว้ใส่เห็ดโดยตรงจ้ะ เอามาละลายน้ำแล้วเฮาก็สิ เอามาแกงเลยจ้ะ ตอน Farang Fang Kong เอาเข้าตู้บ่ได้อันนั้นเด้อจ้ะบ่ได้ล้างเด้อจ้ะ Farang Fang Kong อันเฮ็ดทำความสะอาดแล้วแล้วก็ เก็บเข้าตู้เลยเก็บเข้าตู้แข็งเป็นดอกเป็นดอกเลยจ้ะ พอเอาออกมากินละลายน้ำ ละลายน้ำแข็งแล้วล่ะ Farang Fang Kong ก็ล้างถูดีๆจ้ะเอามาถูมาล้างมาขัดใหม่ดีๆจ้ะ ก่อนจะเอาเข้าก็ล้างดี บ่ล้างดีเว้าผิดจ้ะเอาไปขัดออกขัดฝุ่นขัดหยังดีๆเช็ดดีๆจ้ะ เพิ่นก็จะได้ รสชาติคือเก่าอยู่จ้ะ ออกมาสวยงามคือเก่าเห็ด Farang Fang Kong เฮ็ดมาทุกปีจ้ะเฮ็ดมาหลายปีละ ตั้งแต่เก็บมาพุ่นละจ้ะ กลิ่นหอมคือเก่าจ้ะเปิดตู้อยู่เปิดตู้เย็นนี่หอมหอม คันได้กลับเมืองไทย Farang Fang Kong ก็เอากลับเลยจ้ะกลับเป็นดอกจั่งซี้ล่ะ หั่นเสร็จละ นี่หน่อไม้ของเรา หน่อไม้หน่อไม้ ส่ำนี้ก็พอแกงแล้วจ้ะ บ่ต้องหลาย มันกินบ่หมด แกงกันเทื่อละคาบนี่ล่ะจ้ะ หน่อไม้บ่ขมเด้อจ้ะหลายคนก็สิว่า ขมบ่เป็นจั่งใดบ่ขมจ้ะ หน่อไม้บ่ขม ได้ยินเสียงรถแหน่เด้อจ้ะเสียงอันรถ บ้านติดถนนใหญ่จ้ะ เสียงรถแล่นวื่นวันวื่นวันอยู่ จ้ะ มาหั่นหั่นจั่งซี้แล้วก็แกง อ่อนจ้ะ บ่แก่ดอก บางคนเพิ่นก็ว่า Farang Fang Kong เจ้ามีแต่เก็บเจ้าคือบ่กินบ่แกงจักเทื่อ แกงหลายเทื่อแล้วจ้ะบ่ได้ถ่ายจักเทื่อ เทื่อนี้ก็เลยมาแกงให้เบิ่ง บ่ได้เก็บมาทิ้งจักเทื่อเด้อจ้าเก็บมาแกงกินตลอด ได้หลายอยู่จ้ะ บ่แม่นน้อย นี่ มื้อนี้เราได้ผักอีตู่ ผักอีตู่มา1ห่อหมดพอดี คันบ่ใส่เนื้อหมู Farang Fang Kong แล้วว่ามันบ่แซ่บจ้ะ แกงใส่เนื้อหมูแล้วมันแซ่บดี จ้า มื้อเช้านี้ ได้ปลาแดกมาตั้งหลายเลยเข้าในปารีสเอาปลาแดกมาตั้ง 5-6 ขวดจ้ะ ปลาแดกตำบักหุ่งแน่ปลาแดกเอามาไว้ใส่ต้มใส่แกงแน่จ้ะ ไว้รสดีมาอีก2ห่อ หั่นเลย นี่จ้าหม้อเฮาข้างใส่ไอ้ น้ำยานางไว้แล้วจ้ะ Farang Fang Kong ใส่เป็นนั่นยานางกระป๋องเด้อจ้ะเด้อสะดวกสบายง่ายดีแล้วก็มีบวบน้ำเด้อจ้าลืมบอกบวบไอ้ฝรั่งจ้ะ ตั้งหม้อให้น้ำมันยานางร้อนแล้ว Farang Fang Kong ก็จะเอาอัน เห็ดลงไปเลยจ้ะเอาเห็ดลงไปก่อน อื่นน่ะ Farang Fang Kong จะใช้เวลาต้มเห็ดให้เพิ่นสุกจักหน่อยก่อนจ้ะก่อนจะเอาแนวอื่นลงไปเนาะ เพราะว่าการเห็ดนี่แม่นจะ ระดับดีปานใด Farang Fang Kong ก็จะต้องใช้ เวลาต้มจักหน่อยแน่จ้ะบ่ไว้ใจ แม่นเคยกินทุกปีก็อย่า ใช้เวลาต้ม นานๆจักหน่อยแน่จ้ะ นี่ก็ข้าวเบื่อเฮาจ้า ต้มมัน เฮ็ดให้มันโดนๆแล้วแล้วเฮาก่อนสิเอาหน่อไม้ลงทีหลังเนาะจ้าเนาะ นี่จ้าต้มเห็ดอัน ได้โดนแล้วเฮาก็สิมาเอาหน่อไม้ลงเลยจ้า หน่อไม้ บ่ได้ต้มเลยจ้าใส่แกงเลยเพราะว่าเพิ่นบ่ขมจ้าเพิ่นแซ่บ เพิ่นมีรสชาติหวานแซ่บก็เลยบ่ได้เอาอันไปต้มก่อนจ้ะ เอาไปต้มก่อนเพิ่นจะเสียรสชาติ Farang Fang Kong ก็จะเอาลงไปต้มเลยจ้ะ ต้มเห็ดให้สุกแล้วก็เอาหน่อไม้ลงต้มอีกจ้ะ ใส่มือเลยเด้อจ้ะมือสะอาดอยู่กินเองสะอาดเองจ้า จ้ะ เฮ็ดคือ บ้านเมืองเฮานี่ล่ะจ้ะธรรมดานี่แหละบ่ได้มีพิถีพิถันอีหยังดอกจ้ะ สไตล์ Farang Fang Kong นี่แหละจ้า ง่ายๆสไตล์ Farang Fang Kong เลยจ้ะ วันนี้ Farang Fang Kong ก็จะต้มทิ้งไว้โดนๆจักไอ้พักหนึ่งเนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวก่อนมาเบิ่งกันว่าขั้นตอนต่อไปจะใส่อีหยังแน่เนาะจ้ะเนาะไป จ้ะสุกละ เอาสิเอาอันนี้ลงเลยจ้ะน้องไอ้ เนื้อหมู ที่ Farang Fang Kong อันหั่นไว้นะจ้ะ ลงใส่เลย ลงเนื้อหมูไปเลย เนื้อหมูลงแล้วก็จะเอาไอ้ น้ำอันนี้เฮาลงเลยจ้ะ ข้าวเบื่อ ข้าวเบื่อลงไปเลยล่าง ลง ข้าวเบื่อลงแล้วต้องงานคนอยู่ตลอดเด้อจ้ะบ่ซั้นเพิ่นจะติดหม้อ พอเฮาลงข้าวเบื่อแล้วเพิ่นก็จะเริ่มมันฝืดๆแน่ จะ ติดหม้อก้นหม้อจ้ะ คนให้ข้าวเบื่อเพิ่นสุกอยู่โตแล้วเดี๋ยวก็วางได้จ้ะ จ้า ใส่หลายแซ่บหลายน้ำปลาร้านี่ นัวน้ำปลาร้านี่ล่ะ เป็นหัวเครื่องเดียวกล้องบ่มีที่ตั้ง ว่าจ้ะ เป็นตาแซ่บ ก็จะปรุงใส่ชูรสใส่รสดีเลย Farang Fang Kong ใส่ชูรสใส่รสดีลงไปละจ้ะ เมื่อกี้นี้บ่ได้ทายให้เบิ่งจ้ะ ตามด้วยบวบบวบฝรั่งของเราจ้ะล้างทำความสะอาดแล้วแล้วก็เอาบวบลงไปเลยจ้ะเอาบวบเส้นนี้นี่ใส่เข้าไปเลย ใส่บวบลงไปจ้ะ คนไว้ย่านข้าวเบื่อติดก้นหม้อจ้ะมัน เป็นฝืดๆแล้วนี่ ได้ไง หม้อบักใหญ่เกือบเต็มหม้อ บ่แม่นได้หน่อยเด้อจะเอานั่นใส่เอานี่ใส่ก็หลายละ กินบ่เบิดดอก เราจะเอามาแกงอ้อเจาะมันบ่อ้อเจาะเราจะหม้อบักใหญ่ จ้ะเดือดละสุกคักละบัดนี้ ใส่ไอ้ใบผักอีตูเฮาลงไปเลยจ้ะ หม้อหนึ่งใส่เบิดโลดหอมๆเลย มีอยู่มีกินคือบ้านเฮานั่นล่ะจ้ะ หน้าร้อนจังซี่เพิ่นก็จะปลูกผักเอามาจากบ้านนอกเข้ามาขายในปารีสจ้ะหลายจ้ะ จักบักพริกบักเขือจักไอ้ ผักอีตูหัวกิ่งขอกกิ่งไคเด้อจ้ะเด้อ เพิ่นจะเอามาขาย สดๆเลยจ้ะเก็บมาจากสวนไผที่ว่ามีอันที่ปลูกอยู่บ้านนอกนะจ้ะเพิ่นจะเก็บเข้ามา ขาย ขายบ่แพงเด้อจ้ะขายก็ขายถูกๆนึง นี่ ได้แล้วจ้าแอบซีมไปแล้วจ้ะแซ่บๆจ้ะ ขอบคุณค่ะ